ความฝันสู่แชมป์โลกของสินสมุทรยิ่งห่างไกลออกไปเรื่อยๆ สีหน้าของเขาบอกทุกอย่าง ความผิดหวัง ความเสียใจ มันเห็นได้ชัด ไม่มีใครคิดมาก่อนว่าเขาจะพ่ายแพ้ขาดลอยขนาดนี้ แฟนๆ รวมถึงตัวเอดมินเองก็ไม่คาดหวังว่าจะได้เห็นสินสมุทรโดนสอนมวยแบบนี้ นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาต้องกลับไปพิจารณาใหม่ การฝึกซ้อม การวางแผน ทุกอย่างอาจต้องปรับปรุงเพื่อก้าวต่อไปในอนาคต บางครั้งความพ่ายแพ้ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุด เรามารอดูกันว่าสินสมุทรจะกลับมาแข็งแกร่งแค่ไหน เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับ นาบิลอานานพบเคียมรันนาบาตีนะครับ นาบิลชนะรวดห้าไฟต์นะครับ เคียมรันไร้พ่ายอีกสี่ไฟต์นะครับ ส่วนสูงต่างกันที่ สิบสี่เซนติเมตรนะครับ มีโอกาสสูงทั้งคู่นะครับที่จะได้เจอกันแน่นอน เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ